What the fuck มึงเอาตัวอะไรมาให้กูเนี่ย โย่หวัดไม่ดีทุกคนกันเลยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่เกม ROV เช่นเคย แต่วันนี้ผมจะมาเล่น แบบธรรมดาธรรมดานะ เล่นวันนี้ผมจะเล่น Taara ผมต้องบอกไปก่อนว่าผมจะรีบเข้าเกมไม่งั้นปุ๊บเข้าเกมปุ๊บทุก5วินาทีจะมีคนชวนเล่น <laughs> มันจะกดไม่ทันโอเคนะเดี๋ยวนะผมต้องรีบกดปุ๊บปุ๊บ ต้องทันต้องทัน ก่อนที่จะมีคนชวนเข้ามาอย่างมากมายมหาศาลนะครับผมนะครับผม นั่นไง โอ้โหกูแค่เข้าเกมมาก็ชวนกูแล้วใจเย็นใจเย็น รีบไม่พี่ขอเล่นคนเดียวพี่ขอเล่นคนเดียวคนเดียวขอเล่นคนเดียวก่อน นะ อึบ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  <laughs> ผมรู้สึกไม่ค่อยดีนะที่เวลาต้องกดปฏิเสธคนอื่นอะแบบเขาชวนเขาสายชวนเราเล่นนะเราต้องกดปฏิเสธอะ คือบางทีผมก็ขอโทษด้วยนะ นะขอโทษด้วย ขออยากเล่นแบบไม่มีคนเดียว alone alone ก่อน มา วันนี้แหละ Taara กูจะต้องเกิดให้ได้ วันนี้แหละ เชื่อผม ขออย่าค้างก็พอ แค่นี้แหละ จริงๆเลย นั่นไง นั่นไง พอกูขอปุ๊บค้างเลยไอ้สัตว์เอ้ย โว้ย เดี๋ยวรีบออกเกมเพื่อทัน What the fuck มึงเอาตัวอะไรมาให้กูเนี่ย อีกแล้ว Taara กู Taara กูไม่ได้เล่นสักที โอ้ยทำไมชีวิตกูมาพบเจออะไรแบบนี้ด้วย กูผิดอะไรแค่กูอยากเล่น Taara มันยากเย็นเหลือเกิน กูเล่นตั้งนานเล่นคำๆไม่อัดคลิปกูก็ไม่ค้าง แต่พอกู คุย
By the light of the moon.
แล้วให้กูเป็นอะไรเนี่ย เอามาเบกาซัสเหรอ สฟิงค์กูคือสฟิงค์ ตัวเป็นอะไรตัวเป็นสิงโตหัวเป็นคนปะสฟิงค์กูคือสฟิงค์นี่เดี๋ยวกูบินให้ดูนี่แน่กูปล่อยนกไปแล้ว
I am the master of this domain.
คือ อะไรเนี่ย ไอตัวนี้คือสายอะไรเนี่ยน่าจะเป็นสาย support นะผมว่านะ อันนี้คือ heal ใช่ไหม
Nature's grace.
อ๋อนี่คือ heal ใช่ไหม ปล่อยนกไปแล้วนี่แน่ อะไรวะ อะไรวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันก็มีเบกาซัสเหมือนกันเฮ้ยมันมีสฟิงค์ว่ะสฟิงค์ว่ะ มันมีสฟิงค์ว่ะ มันมีสฟิงค์เหมือนกันว่ะ อ๋อนี่ไงคือ heal มันคือ
Spirits of the wood,
heal คือ heal ครับ
guide me.
นี่แน่อ๋อติด stun ด้วยนี่ว่ะ เอาเรื่องว่ะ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  อย่าอย่าอย่าเฮ้ยเฮ้ยอย่านะอย่านะอย่านะ นี่แน่ นี่แน่ยา โอ้กูก็ไม่เคยเล่นตัวนี้อีกแล้ว กูไม่เคยเล่น แม่งเอ้ยเฮ้ยมาน้ำหมดมาน้ำหมด ตัวนี้เหมือนใช้มานาเยอะมากครับ ขณะนี้พวกเราอยู่ในทุ่งหญ้าสวรรณา
We are all part of a greater whole.
ดูดิ มันอันตรายมากๆเลยนะเออยา
Nature's grace.
ยา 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 ยา
The light grows dark.
ไอ้กระต่ายหัวดอย เนื้อมึงอ่ะเนื้อมึงอ่ะเนื้อมึงอ่ะ กูเล่นไม่เป็นนี่หว่าทำไง เดี๋ยวมึงดูชื่อไอ้ห่านี่โคตรอ่อยเลย ชื่อมันเป็นเบอร์ดูดิไอ้มันแกนก้าเนี่ย แม่งโคตรอ่อยเลย
Life always finds a way.
ไอ้อันตีคืออะไรวะ ดู
You're under my spell.
คืออะไรอ่ะ อันตีคืออะไรอ่ะ ฮะ What is this มันคืออะไร มันคืออะไร อะไร ถ้าผมดูนะ skill แรกจำเป็นสุดละ
Tread lightly in the sacred grove.
เอาไว้ช่วยเพื่อน เดี๋ยวเพื่อนโดนเอาเพื่อนโดนเอาเพื่อนโดนเอาอยู่เพื่อนโดนเอาอยู่ เพื่อนโดนเอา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 
Feel better?
เดี๋ยวมึงอย่าเอาเพื่อนกูนะอย่าเอาเพื่อนกูนะ กูเป็นห่วงเพื่อน นี่แน่ สวยสุดยอดบักคัก มึงจะไปไหนมึงจะไปไหนล่ามัน ล่ามันล่ามัน ไม่ใช่มึงจะไป ล่อคลิปป่าทำไม เพื่อไปไหนกูไปด้วย
By the light of the moon.
เพื่อไปไหนกูไปด้วย อย่า ทำเพื่อนผมอย่าทำเพื่อนผม คือของผมออกตามที่มันแนะนำนะผมไม่ได้จัดมา มึงเจออันตีกูมึงเจออันตีกูนี่แน่ ช่วยเฮียแล้วเนี่ย
Invigorating.
อุ้ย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 ติดสตัน อย่านะอย่านะอย่านะ อย่านะอย่านะ อย่านะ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  เออ มันนะกูหมดสวยเพื่อนสุดยอดบักคัก มันมาแล้ว ไอเวนเลย <laughs> คราวนี้เพื่อนเราอยู่ในทุ่งหญ้าสวรรณาดูหน้าต่างเขาสิเขากำลังมองหาเหยื่อเขาวิ่งตรงไปตรงไปแล้วก็ไปล่อโกเลมสีแดงเอาชิบหายเดินผ่านกูพากผิดไอเวนเอ้ย <laughs> Butterfly ก็วิ่งไล่ตามหลังเข้ามาอย่างเร็วเร็วไว เขาวิ่งหนียังไม่รีรอเขาไม่คิดอะไรทั้งนั้นเขาเกิดมาเพื่อวิ่งเขาคือนักวิ่งนานาชาติ เขาคือ Zanis นั่นเอง <laughs> โอเค ส่วนไอ้ที่ตัวนี้ทำอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมรู้แค่ skill เดียวคือสอง skill อันเนี้ยหิวเพื่อนอันเนี้ยใช้แล้ว stun ส่วนเอฟเฟกต์เสริมๆผมไม่รู้นะ อันนี้ผมไม่รู้
Spirits of the wood,
นี่กูเล่นนี่กูก็ เสร็จป้อมนี้เสร็จกูเสร็จกูเสร็จกู ดื้อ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  ดื้อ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 กูมาทำไมเนี่ยกูไปแล้ว กูไปแล้ว กูไม่น่ารอดดูแล้วอ่ะกูบ่รอดจังไหนก็บ่รอดจังไหนจังไหนจังไหนบ่รอด
Grows dark.
ฟักอยู่ เฮ้ย เหนื่อยใจ เหนื่อยใจกับเกม Taara กูกลายไปแล้วนะสฟิงค์ Taara กูกลายเป็นสฟิงค์ คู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  ผมไม่รู้จะออกอะไรอ่ะมันต้องออกผมไม่ได้จัดมาไม่รู้ช่างแม่งไม่เกี่ยวของแล้วเกี่ยวคนเล่นมากกว่าแล้วผมว่านะ
Finds a way.
Butterfly มันรอบป้อมกูแล้ว มันรอบป้อมกูแตกแน่นอนไม่ทันแน่นอน นั่นไงกูว่าแล้ว เพื่อพอลงกลุ่มครับได้เลยครับพี่เบิ้มครับ ผมจะฟังคำสั่งพี่เบิ้ม พี่ไม่ต้องห่วง ผมนี่แหละจะฟังคำสั่งพี่อย่างไม่ปฏิเสธ ชิบหายเพื่อนโดนเอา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 
Feel better? Invigorating.
กูถอยแล้วกูถอยแล้วถอยก่อน ฮูกะฮูกะฮัลลาฮัลลาฮัลลากูกะฮูกะฮูกะ กูถอยก่อนกูถอยก่อน มันเอาป้อมเราแล้วเอาป้อมเราแล้ว อย่ามายุ่งกับป้อมกู ไอ้พวกสวะมายุ่งกับป้อมกู
I am the master of this
เพื่อนเราแม่งห้าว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  เพื่อนเราแม่งห้าวเพื่อนเราแม่งห้าวมันห้าวอ่ะมันห้าวว่ะมันเอาว่ะมันเอาว่ะเอาดิเอาดิ เอา เอาดิเอาดิ มึงจะไปไหนพวกจะไปไหนกัน เสร็จแน่ๆตัวเนี้ยเสร็จเสร็จ เอามันเอามันให้ตาย เอามึงยิง ดู เดี๋ยวนะเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อน เพื่อนไปไหนกูไปด้วย เพื่อนไปไหนกูไปด้วยเพื่อนไปไหนกูไปด้วย เพื่อนไปไหนกูไปด้วยเพื่อนไปไหนกูไปด้วยกูไปด้วยเอาไอ้กระต่ายแรบบิดแรบบิดเอามันให้ตายเอามันให้ตายเอามันให้ตายให้ตายสุดยอดบักคัก กลับละกูกลับละ กูกลับละ กูกลับละ ถอยก่อนถอยก่อน จังหวะนี้ผมต้องวักกลับบ้านก่อนมันนากูหมด มันนากูหมด เฮ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งเอาอย่าเพิ่งเอาไปนึงรอก่อนรอก่อน เพื่อนเย็นเพื่อนเย็น
Lightly, sacred grove.
ผมนี่แหละคือสฟิงค์ กูนี่แหละคือสฟิงค์กูนี่แหละตัวพลิกเกม พลิกจากดีกลายเป็นร้าย <laughs>
แป๊บนึงแป๊บนึงกินไอติมให้หมดก่อน
อะไรนะครับผมพูดว่าอะไรนะครับ กูฟังไม่รู้เรื่อง
Spirits of the wood, guide me.
กูกดมั่วเนี่ย
Invigorating.
หมดละ
โอ้ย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  กูจะตาย กูจะตาย กูตาย โอ้โห ไม่ทัน ขอโทษว่ะชิบหายแล้วแล้วปิดเรา รอดไหมรอดไหม ตายยังเขียด ตายยังเขียด
By the light of the moon.
ตายยังเขียด อย่านะตอนนี้กูเหลือตัวเดียวกูไม่สามอย่าทิ้งกูไว้กลางทางอย่างนี้สิเพื่อน นะเพื่อน ผมไม่อยากโดนทิ้ง กูคือมีหน้าที่ support อย่างเดียว ulti คืออะไรผมยังไม่เข้าใจเหมือนกันนะ เดี๋ยวมึงอะเดี๋ยวมึงอะ เดี๋ยวมึงอะเดี๋ยวมึงอะเดี๋ยวมึงอะ เพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็นโอ้โหเพื่อนเราแม่งใจว่ะมันเพื่อนเราใจมันได้เพื่อนเราใจมันได้ว่ะเพื่อนเราใจมันได้ว่ะแต่กู เพื่อนใจได้กูไม่ได้ละกูไม่ได้ละอย่า ปะโถเว้ย เพื่อนโดนทารุณกรรม กูจะฟ้องศาลพวกมึงอะทำร้ายร่างกายคนมีทางสู้ ไอ้พวกใจดำใจไม้ไส้ละกรรม พัง นี่บ้านกูนะมีเห็นป้อมกูไหมนะกูยิงได้นะไม่ใช่สวนสนุกดรีมเวิลด์พวกมึงเดินกันสบายใจเลย ไอ้แสด <laughs> ไอ้แสด มึงเจอ fennik กูไปละ fennik กูพี่กระรอกน้อยกูนี่เป็นไงถือกับงงถือกับงง ถือกับงงเลยเซ แล้ว กูกำลังจะตาย เฮ้ยกูไม่ยอมกูไม่ยอมหรอกถึงกูจะแพ้กูก็ไม่ยอม กูต้องสู้กูต้องสู้กูต้องสู้ ต้องสู้ต้องสู้ อะไรวะ ทำไมกูใช้ skill ไม่ได้คือ ulti ไอตัวนี้คืออะไรกูยังไม่เข้าใจเลยเนี่ย ฮะ จริงๆเลย ปะโถเว้ยปะโถเว้ยโถเว้ย นี่แต่มาปรับทัศนคติแม่ง <laughs> ขอใช้การ์ดลุงตู่ <laughs> ช่องกูจะบินไหมเนี่ย เราต้องแพ้อย่างสมศักดิ์ศรี นะเราจะแพ้เราก็แพ้อย่างแบบสู้เต็มที่แล้ว ไง สกอร์กูนี่สุดยอดไหมล่ะ0 ตาย 5ไอเวน <laughs> บัดซบจริงๆ นี่กูเป็นสาย support ใช่ไหมเนี่ย นี่เสร็จเสร็จเสร็จฆ่ามันฆ่ามัน ฆ่ามัน ฆ่ามันฆ่ามัน ฆ่ามันฆ่ามัน เฮ้ยเพื่อนโดนเอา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 อยู่เพื่อนโดนเอาเพื่อนโดนเอา
In the sacred grove.
โอ้มาไม่ทันว่ะ มาไม่ทันว่ะมาไม่ทันว่ะ ช่วย ช่วย <laughs> ช่วย บัดซบจริงๆมาถึงตัวผมเนี่ยบัดซบจริงๆ ปล่อยไอ้ Zanis เป็นเนียนตีป้อมแล้วกันเนาะมันคือความหวังสุดท้ายของเราละ นะ Zanis ลุย เจ้าน่ะคือความหวังของทีมเรา ไปเนียนตีป้อมมันซะ จนกินหลุนหลุนลงหลุนหลุนลงเนินเนินเขา นี่มันของแพนด้านี่หว่า ไปไป ไปไป ไปแตก แตก กูบอกแล้วใส่ถุงไง ปัดโถไหม สรุป Taara กูไม่ได้เล่น ช่วย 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 ทำไมกูกากอย่างงี้วะ กูไม่อยากดูสกอร์เลยเนี่ย0 ตาย 5โอ้โห แม่งเลยตาย 6ด้วยโอเคครับก็ จบไปแล้วกับสฟิง Taara เปลี่ยนไป กูต้องเล่น Taara ให้ได้ กดไลค์ให้ด้วยนะ <laughs> สงสารกู สงสารผมเพิ่มแม่ไม่ได้ Taara ดิบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ